บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที
ข่าวด่วนไปเลยครับทุกคน ใครได้ฟังแล้วบ้างครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ร้องเพลงน้ำตาอีหลาน้อยแบบสดๆครับ ใครฟังแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เมื่อวานนะครับทางด้านบอสโจเขาก็ได้โพสต์คลิปวิดีโออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องสดๆนะครับลงทางแฟนเพจของตัวเองนั่นเองครับ เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้าไปชื่นชม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เมื่อวานคู่พ่อลูกนะครับเขาก็ได้ไปเข้าห้องอัดนะครับ เรียกได้ว่าเข้าไปตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนกันเลยครับ ทุ่มเทสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพลงนี้เนี่ยอุ้มว่าโอ้โหยอดวิวน่าจะถล่มทลายเลยนะ เพราะว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับ story น้องนะครับ และคุณแซ็คชุมแพศิลปินดังนะครับ ก็ได้ดิ่งเข้าไปให้กำลังใจน้องถึงห้องอัดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าอีหลาสู้ๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ศิลปินแล้วก็รุ่นน้องที่น่ารักมากๆเลยนะครับ เพลงนี้บอสโจก็ปลื้มใจสุดๆนะครับ เพราะว่าตัวเองนั้นน่ะเป็นคนแต่งเองนั่นเองครับ เราก็เพิ่งสืบทราบมาเหมือนกันนะว่าบอสโจแต่งเพลงเป็นแล้วเป็นคนที่ artist มากๆเลยนะครับ เป็นคนที่แบบมีอารมณ์ศิลปินสูงมากนะครับ ที่แต่งเพลงแบบนี้ได้นะทุกคนเนาะเรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยน่าติดตามสุดๆ และเขาจะปล่อยในวันที่ 19 พฤษภาคม 9 โมงตรงนะครับ ใครที่เป็น FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เตรียมรอเข้าไปฟังเลยนะครับ อุ้มว่าเพลงนี้เนี่ยหนึ่งในมาแรงอีกแน่นอนนะครับ เคลมไว้เลยนะ คนยิ่งบอกว่าเคลมเก่งนะ แต่เคลมทุกครั้งก็คือหนึ่งในมาแรงทุกครั้งนะ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ แล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นะครับ ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี ไผแน่แต่มี FC พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพ ง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน หักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
เอาท่อนสุดท้ายไหมลูกเดี๋ยวฟังพ่อนะ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC ออกดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวน จ้า ประมาณนี้ลูก
นี่สุดยอดครับ
เอาไหมด้วย
เพราะว่าให้โปรดิวเซอร์เป็นผู้ดูแลต่อครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสง ตะเวนจ้า
ใช่
ขอบคุณอาจารย์อานนท์
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ ภูมิใจหลายครับ พอจะเป็นผู้แต่งครับ กับผลงานเพลงนี้ครับ น้ำตาอีหลาน้อย ฝากไว้ด้วยวันที่
เป็นหยัง
19 9โมงเช้าครับ 19พค
บ่ฮู้
นะครับ 19พค 9นาฬิกา
ใจอ่อนล้า
บ้านแท้ๆนี่อยู่ไกลจากนี่ปะ
โอ้
เสร็จ
20กว่านาทีสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอ้
อันนี้มา
10กว่านาที
ถ่ายรูปเขาไผ่เนี่ยครับ
ถ่ายรูปครับ
นึกว่ามาถ่ายรูปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
เนี่ยแหละอุ๋งอิ๋งพี่แซ็คชุมแพมาให้กำลังใจ
สวัสดีครับ
ตื่นไปล่ะ
เป็นยังไงเนี่ยฮะ
พี่อุ๋งอิ๋ง
ผมก็ลืม
พี่แซ็คชุมแพมาให้กำลังใจลูก พี่แซ็คชุมแพมาให้กำลังใจ
เป็นยังไงครับสวัสดีครับ
ไม่เลียน
ตั้งแต่จากโมงอีหล่ะ
บ่าย 3จ้ะ
ป้า คือจังผมตอนนั้นแหละฮะ
เออ
ตั้งแต่บ่ายโมงฮะจนฮอดตี 2ครับ
นั่นเห็นบ่ขนาดพี่แซ็คชุมแพตั้งแต่บ่ายโมงถึงตี 2
สู้ๆอีหล่ามันบ่มีอย่างยากดอก
นี่
ยากก็ดีเขาก็เฮ็ดมาแล้วดังก็ดีเขาก็เฮ็ดมาแล้วเอาดังอีกจากเพลงดูเอา
นี่สุดยอดครับ กำลังใจจากพี่แซ็คนะครับ
เอาเร็วๆเหลือท่อนเดียว
เหลือท่อนเดียวเหลือท่อนเดียว
ท่อนเดียวท่อนเดียวแล้วลูก ตั้งแต่บ่าย 3มาเนี่ย เอาสู้ๆ
นี่ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงใหม่ของพี่แซ็คนะครับ
ครับตัวตึงแฟนเก่านะฮะตอนนี้กำลังยอดวิวกำลังไหลฮะครับ
ตัวตึงแฟนเก่า ครับไหล